สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องภัทรสรสตอรี่ fc.Tp นะคะ คลิปนี้ก็จะเอาสาระดีๆมาฝากเพื่อนๆอีกเช่นเคยนะคะ เพราะว่าการทำคลิปมาก็อยากจะนำเสนอสิ่งดีๆ เรื่องเกี่ยวกับสุขภาพ เกี่ยวกับรับประทานอาหารมากเนาะมากเกินไปหรือเปล่า น้อยเกินไปหรือเปล่า เราควรทานอาหารแบบไหนที่จะทำให้เราลดน้ำหนักได้ เพิ่มน้ำหนักได้ มีประโยชน์ต่อร่างกายอะไรแบบนี้ ก็จะศึกษาค้นคว้าและเอามาเล่าสู่กันฟังเหมือนเดิมนะคะสำหรับวันนี้เราก็จะเอา 10 อาหารนะคะ 10 อาหารที่มีคาร์โบไฮเดรตต่ำนะคะคาร์โบไฮเดรตต่ำเราจะมาเล่าสู่กันฟังว่ามีอะไรบ้างที่ทานเข้าไปแล้วมันจะไม่อ้วน แล้วก็ลดน้ำหนักได้ เหมาะสำหรับคนที่อยากจะผอมนะคะ อยากจะผอม อาหารประเภทนี้เราทานได้คือ เราก็เวลาเราทานผักเยอะๆ มันก็จะไม่อ้วนนะมันก็จะไม่อ้วนและลดน้ำหนักได้ และมี 10 อันดับ 10 อันดับผักคาร์โบไฮเดรตต่ำนะคะ และลดน้ำหนักได้มาเล่าสู่กันฟังนะคะ วันนี้เขาก็บอกว่าการลดอาหารคาร์โบไฮเดรตเป็นกลยุทธ์ยอดนิยมของสำหรับการลดน้ำหนัก แม้ว่าจะมีอาหารลดคาร์โบไฮเดรตที่ได้รับความนิยมหลากหลายนะคะ หลายแบบแต่ก็ยังมีความเห็นตรงกันอย่างชัดเจนว่าอะไรคือกำหนดการลดอาหารคาร์โบไฮเดรตนะคะ ก็สำหรับคาร์โบไฮเดรตต่อ 1 วันนะคะ ต่อ 1 วันเราจะทานได้มากแค่ไหนนะคะ คือ 20-50 กรัมต่อวัน คิดเป็นน้อยกว่า 10% ของแคลอรี่ทั้งหมดนะคะ จากคาร์โบไฮเดรต อาหารคาร์โบไฮเดรตต่ำน้อยกว่า 130 กรัมต่อวันนี่คือต่ำนะคะ คือทำให้เราไม่อ้วนเนาะ หรือคิดเป็นน้อยกว่า 26% ของแคลอรี่ทั้งหมดจากคาร์โบไฮเดรตนะคะ สถาบันการแพทย์แนะนำให้คนส่วนใหญ่ที่ไม่ได้รับประทานอาหารลดคาร์โบไฮเดรตด้วยเหตุผลเฉพาะควรได้รับคาร์โบไฮเดรตระหว่างวันนะคะ ระหว่าง 45% ถึง 65% ของแคลอรี่ทั้งหมดที่ได้รับประทานต่อวันนะคะ พูดถึงคาร์โบไฮเดรตนะคะ ตัวนี้เนาะ ก็จะมาเล่าสู่ให้ฟังว่า 10 ผักอะไรบ้างที่เหมาะสำหรับการลดน้ำหนักนะคะ อย่างแรกก็คือพริกหยวกนะคะพริกหยวกก็เป็นอีกหนึ่งอย่างที่ลดน้ำหนัก อย่างที่สองก็แครอทนะคะ แครอทก็เป็นอาหารจากธรรมชาติ เพราะว่ามีโพแทสเซียมและใยอาหารผสมผสานของสารอาหารเหล่านี้เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการดูแลสุขภาพหัวใจ สกาโบโรกล่าวนะคะ แล้วก็อย่างที่สามเห็ดนะคะ เห็ดอย่างที่สามก็เห็ด เห็ดทุกชนิด ทานคือ เขาไม่มีคาร์โบไฮเดรตเนาะไม่มีคาร์โบไฮเดรตเพราะว่านอกจากนี้เห็ดยังมีสารประกอบทางชีวภาพมากมาย เช่น ฟีนอลิกนะคะฟีนอลิกแล้วก็ฟีนอลิกกลูแคน ฟีนอลิกกลูแคนนะคะและก็ ยังมีสารประกอบไปด้วยสุขภาพมากมาย เช่นต้านเชื้อจุลินทรีย์ควบคุมระบบภูมิคุ้มกัน และมีฤทธิ์สารต้านอนุมูลอิสระนะคะ อย่างที่ 4 ก็บวบนะคะ บวบก็มีแคลอรี่ต่ำมีคาร์โบไฮเดรตเพียง 3.9 กรัมต่อถ้วยแค่นั้นเองนะคะ ก็ยังมีประโยชน์เช่นแร่ธาตุวิตามินซี วิตามินแคโรทีนนะคะ แคโรทีนอยด์และก็สารประกอบ ฟีนอลิกบวบแหล่งสารอาหารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี และจากงานวิจัยพบว่าบวบมีคุณสมบัติต้านการอักเสบเชื้อไวรัส ต้านเชื้อจุลินทรีย์ด้วยนะคะ อย่างที่ 5 ก็ถั่วลันเตานะคะ ถั่วลันเตาก็มีใยอาหาร มีโฟเลตแร่ธาตุและสารอาหารจากพืชเช่นแคโรทีน ฟลาโวนอยด์และก็ฟีนอล สารอาหารจากพืชเหล่านี้จัดเป็นสารที่ต้านอนุมูลอิสระช่วยลดการอักเสบและจากการศึกษาพบว่าช่วยลดความเสี่ยงของโรคหัวใจ ความดันโลหิตสูง โรคเบาหวาน นะคะ แล้วก็อย่างที่ 6 ก็คือแตงกวา แตงกวาก็ทานได้ทานลดน้ำหนักคือคาร์โบไฮเดรตไม่มีเยอะนะคะ เพราะแตงกวาอุดมไปด้วยสารโพลีฟีนอลิก และคิวเคอร์บิตาซินนะคะ สารประกอบเหล่านี้มีคุณสมบัติต้านจุลินทรีย์ทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระและ อาจช่วยลดระดับน้ำตาลในเลือดและกระตุ้นการขับปัสสาวะด้วยนะคะ อย่างที่ 7 ก็อาร์ติโชกนะคะ อย่างที่ 7 ก็อาร์ติโชก อย่างที่ 8 ก็กะหล่ำปลีบรัสเซลนะคะ กะหล่ำปลีบรัสเซลเขา มีวิตามินซี วิตามินเค แคลเซียมธาตุเหล็ก โพแทสเซียมนะคะ ก็ มีเยอะมีเยอะช่วยก็ยังมี กะหล่ำปลีบรัสเซลอาจช่วยลดความเสี่ยงต่อการเสียชีวิตจากโรคหัวใจ ป้องกันโรคเบาหวานชนิดที่ 2 ได้นะคะ อย่างที่ 9 ก็คือกะหล่ำดอก กะหล่ำดอกก็จะมี ไฟเบอร์ วิตามินซี วิตามินเค และแมกนีเซียมนะคะ แมกนีเซียม แล้วก็อย่างที่ 10 ก็กะหล่ำปลีกะหล่ำปลีก็ยังอุดมไปด้วยวิตามินซีใยอาหารและวิตามินเคนะคะ วิตามินเค ยังมีแล้วก็ทานแล้วเรายังรู้สึกอิ่มด้วยนะคะ รู้สึกอิ่มกะหล่ำปลีทานเข้าไปเยอะๆได้นะคะ ก็ทำเป็น <coughs> หมักดองก็ได้ ดองกะหล่ำปลีก็ มีประโยชน์นะคะกะหล่ำปลีดองนะคะกะหล่ำปลีดอง เพราะว่าซึ่งเป็นแบคทีเรีย ดีในลำไส้ช่วยรักษาสมดุลของระบบนิเวศในลำไส้นะคะ ก็ ตามที่กล่าวมาทั้งหมดคือ 10 ผัก 10 ผักที่ทำให้ ร่างกายเราไม่อ้วน ทานเข้าไปก็ไม่อ้วน เพราะว่ามี คาร์โบไฮเดรตต่ำนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เป็นกำลังใจให้ แล้วก็ จะมาเล่าสู่กันฟังแบบนี้ทุกวันนะคะ เอาวันละคลิป <laughs> ถ้ามีเวลาก็อยากจะทำ 2-3 คลิปเหมือนกัน แต่วันนี้พอมีเวลาบ้างก็เลยมาทำคลิปให้ทักทายเพื่อนๆ แล้วก็มาเอาสาระดีๆ สาระประโยชน์มาเล่าสู่กันฟังด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าคงมีประโยชน์สำหรับเพื่อนๆบ้างนะคะ ก็ขอบคุณมากๆนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาให้กำลังใจ ขอบคุณ เพื่อนๆที่ <coughs> คอยเป็นกำลังใจให้นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีนะคะ สวัสดีค่ะ ขอบคุณมากนะคะ